คนที่รวยเอานี่ต้องพูดตามตรงบอสรวยมากนะ รวยแบบไหนเปิดภาพบอสเขาขึ้นมาสิคะวันนี้จริงๆแล้วมีหลายคลิปเพราะว่าบางทีเขาก็แบบขึ้นเวทีด้วยแล้วก็มักจะมีการเผยแพร่คลิปส่งให้กับบรรดา สมาชิก แล้วก็พูดถึงความสำเร็จเดิมทีบ้านอยู่สลัมคลองเตยนะ
ครับ
ทุกวันนี้สู้ชีวิตจนวันนี้สำเร็จเป็นพันล้านหมื่นล้านขับเฟอร์รารี่ไปรับแม่ที่เป็นคนงานก่อสร้าง
อืม
ได้เหวี่ยงตัวเองออกจากแก้วเป็นผลสำเร็จมดตัวที่มันสามารถปีนออกจากแก้วตอนนี้มันอยู่ไหนครับ มันยืนอยู่ตรงนี้ครับ และมันก็อยากสร้างนิทานเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกประโยคสำคัญประโยคนี้ครับว่ามดตัวที่ออกมาจากนอกแก้วได้จริงๆแล้วไม่ได้ต่างอะไรกับมดตัวที่อยู่ในแก้วเลยนะครับมันเป็นมดเหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือความพยายามอีกนิดนึงแค่นั้นเองนะครับบอกกับตัวเองแบบนี้ทุกครั้งนะครับเวลาเจอกับช่วงเวลาที่มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญทุกๆ ครั้งในชีวิตอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวจริงๆและอีกนิดนั่นแหละครับที่ทำให้ผมเนี่ยมายืนก่อนที่จะประสบความสำเร็จผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้กุญแจแห่งความสำเร็จมันคือกุญแจดอกไหน แต่ที่แน่ๆผมก็ได้ไขกุญแจแห่งความล้มเหลวไปแล้วมากมาย จนสุดท้ายไอ้กุญแจที่เหลือเอาไว้ มันก็ต้องเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ก่อนที่
มันคือการสร้างฝันสร้างแรงบันดาลใจแล้ววันนี้เมื่อสำเร็จชีวิตก็คือชีวิตใหม่พลิกเป็นอีกคนนึงเลยนี่มีการแสดงบนเวทีด้วยค่ะ
อืม
นี่คือเรื่องราวชีวิตของเจ้าของบริษัทผมทำได้คุณก็ทำได้ ผมก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยเหมือนกันแล้ววันนี้คุณผู้ชมคะวันนี้ตัวของบอสเองบอกพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ว่ามีชาวเน็ตแล้วกันเนาะชาวเน็ตเนี่ยช่างสังเกตมากบอกว่าบอสท่านเนี้ยพอเหมือนกับลืมตาอ้าปากขึ้นมามีเงินมีทองขึ้นมาจริงๆโมเดลคล้ายๆกันเลยนะเป็นคนรวยที่กลับคืนสู่สังคม
ก็
เอาเงินไปแจกไปทำบุญ
เอาเงินไปช่วยเหลือสังคมคุณผู้ชมฮะต้องบอกแบบนี้ก่อนผมก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เขาบอกถ้าเขาทำธุรกิจและแบบอย่างที่มีการซื่อตรงอะไรต่างๆถ้าเขาจะรวยขึ้นอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่พอมันมีผู้เสียหายขึ้นมาผู้เสียหายบอกว่าอุ้ยเราเนี่ยเสียเงินไปแล้วของที่ได้มาต้องมานั่งกินเองเพราะขายไม่ออกแต่เจ้าของบริษัทโอ้โห รวยแบบอภิมหารวยถามว่าทำไมเขาบอกก็โซเชียลก็แรงแรงไปดูคลิปต่างๆที่บอสเนี่ยปรากฏตัว
ค่ะ
แล้วก็ไปดูแค่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของเสื้อผ้าไม่ต้องพูดถึงเรื่องของนาฬิกาหรืออ c เซสซอรี่อะไรต่างๆดูแค่นาฬิกาอย่างเดียวก่อน
มันทำให้เราอ่ะอยากมีชีวิตเป็นเหมือนเขาบ้างเพราะเขาบอกว่าเขาก็โตขึ้นมาไม่มีอะไรเหมือนกัน แต่วันหนึ่งอะเมื่อเขาเนี่ยมาลงทุนทำธุรกิจแบบเนี้ยก็รวยไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจริงๆคุณผู้ชมคะอันนี้เอาเฉพาะภาพที่เขาลงในโซเชียลมีเดียของบริษัทเขาก่อนนะ
อ่า
ก็จะเป็นภาพเวลาไปออกงานอีเวนต์ใส่นาฬิกาไม่ค่อยจะซ้ำ อย่างวันนี้เท่าที่สรุปรวมถ้าเป็นของเขาทั้งหมดอ่ะโอ้โหตาแตกไปหมดเลยริชาร์ดมิล20 ล้านราคาในตลาดนะคะเรือนที่2 18 ล้านเรือนที่38 ล้านเรือนที่4เป็นแบรนด์โปรดอะเนาะ16 ล้านเรือนที่5 14 ล้านเรือนที่6 15 ล้านเรือนที่7 13 ล้าน หลังจากนั้นก็13 19แล้วก็มีริชาร์ดมิลหูมี10 กว่าเรือนเลยเหรอเนี่ย
เออ10 กว่าเรือนฮะเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆคุณป้ายอ่านวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่หมด
มีริชาร์ดมิลเป็น 10 เรือนเลย อ่ะเปิดเลย เวียนหัวหน้าสุดท้ายเลยไปเลยหน้าสุดท้าย13
นี่
14 15เป็น AP 6 ล้านปาเตะ2เรือน รวมทั้งหมดประมาณ100
193 ล้าน
จริงปะเนี่ย
จริงเนี่ยผมนั่งบวก <laughs> โอ้ยพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้ว15 เรือนคุณผู้ชมฮะ193 ล้านแค่ที่เห็นเท่านั้นนะ
นี่ไง ฉันก็อยากจะมีชีวิตแบบนี้บ้างถ้าเปิดภาพคลิปคู่กลับมาคุณบอสคนนี้ค่ะ แค่คนธรรมดาวันหนึ่งอ่ะก็สามารถจะมีชีวิตแบบนี้ได้นี่ยังไม่ได้พูดถึงรถหรูรถสปอร์ตหรูของเขาอีกนะที่จอดเหมือนกับเป็นโกดังหน้าบริษัท และไหนจะ ธุรกิจอะไรต่างๆของเขาอีกที่บอกมีเงินหมุนเวียนเนี่ยเข้าหลักหมื่นล้านนะคะ
อืม
เมื่อสักครู่นี้มีคนดูไลฟ์สดทาง YouTube คูณเลขให้บอกถ้า 250,000 คูณสัก 500,000 คนก็แสนล้านแล้วนะ หรือถ้า 250,000 คูณ 50,000 คนเอาลดศูนย์ลงมาหน่อยก็หมื่นล้าน
อืม
คุณผู้ชมคะวันนี้ความเจ็บความปวดอ่ะมันเลยอยู่ที่ชาวบ้านตาดำๆที่บอกว่าเงินที่ฉันลงไป 250,000 ฉันน่ะไม่รวยคนรวยคือคนนี้
เออ
คนรวยคือเจ้าของค่ะแล้วสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาภาพต่างๆที่เขาสร้างมาเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องของความรวยแล้วก็คนที่เขาเอามาสร้างความน่าเชื่อถือศิลปินดารา มีคนที่บอกว่าตัวเองเป็นด็อกเตอร์
อ่า
เข้ามาดูแลด้วยแล้วผลิตภัณฑ์ส่วนมากเป็นเรื่องสุขภาพ
อืม
พอมีด็อกเตอร์เข้ามาดูแลด้วยคุณผู้ชมคะเลยกลายเป็นว่ายิ่งน่าเชื่อถือเข้าไปใหญ่วันนี้โซเชียลเลยขอใช้คำว่าแหกนะคะบอกด็อกเตอร์ใช่ด็อกเตอร์จริงไหม
บอสหมอเลยเหรอ
เป็นบอสหมอเลยค่ะเพราะไปดูแล้วไม่ปรากฏในข้อมูลสารบบของแพทยสภาในลองเปิดคลิปบอสหมอดูหน่อยสิคะว่าเขาพูดอะไรบ้าง
นะครับดร โดยปกติแล้วเนี่ยตัวหมอเองนะครับดูแลเกี่ยวทางด้านความงามนะครับในโรงพยาบาลแล้วก็ในคลินิกชั้นนำหลาย ๆ ที่นะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องความงามนะครับถ้าหากว่าพูดถึงในส่วนของโบท็อกซ์ร้อยไหมฟิลเลอร์หมอเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมนะครับผมหมอนะครับดร โดยปกติแล้วเนี่ยตัว
สวัสดีครับ เป็นอะไรมาครับ
คำถามหมอครับ
อ๋อขอโทษครับ ช่วงนี้แบบปวดกล้ามเนื้อคอมากเลยครับ
อันนี้อาจจะนอนตกหมอนมาหรือเปล่าครับ
ไม่น่าใช่นะ
เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กตรงนี้
อ๋อ อันนี้ฮะ พระบูชาของบรรพบุรุษ องค์นี้พระร่วง3 วันแล้วผมยังหาไม่เจอเลยครับ
เดี๋ยวพี่หมอมียาให้นะครับผม
ครับ
หลับตาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน
นี่ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชื่อหมอหรือเปล่า
อ๋อชื่อเหมือนกับบอสแซม
ชื่อไง ชื่อเล่นอย่างนี้ไงอาจจะชื่อเล่นว่าชื่อหมอแต่คุณผู้ชมฮะสวมเครื่องแต่งกาย
อ๋อ ใส่เสื้อกาว
ใส่เสื้อชุดกาวเป็นหมอแล้วก็มีไอเนี่ยผมก็เรียกภาษาอังกฤษเขาไม่ถูกด้วยหูฟังที่หมอเวลาเขาตรวจอะ
หุ้ย อ๋อที่ฟังหัวใจ
ที่ฟังหัวใจอะที่ใส่หูสองข้างแล้วก็อย่างนี้อันนี้เนี่ยฮะคุณผู้ชมก็ใส่ชุดกาวหมอ
นี่ แล้วก็มีคลิปไปเป็นวิทยากรด้วยนะ
ไปเป็นวิทยากรใส่ชุดกาวหมออีกต่างหากแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นแพทย์ชั้นนำให้กับคลินิกหลายๆคลินิกลองดูคลิปนี้ฮะเขาบอกว่าไปเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนเสนาธิการทหารบก
อันนี้ที่เสนาธิการทหารบกเหรอ
เสนาธิการทหารบก
ฉันมีที่กองบิน 46 ค่ะ เพจอีซ้อขยี้ข่าวได้ภาพมา แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่าได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติของวิทยากรก่อนไหม บอสเนี่ยไปให้ความรู้กับเรื่องการตลาดออนไลน์อบรมอาชีพเสริมที่กองบิน 46 เหรอ เหมือนกับทำท่าทางเหมือนกับไปตรวจสุขภาพเขานะคะคุณผู้ชม แล้วถามว่าใช่หมอจริงไหม วันนี้อมรินทร์ทีวีไปหาคำตอบมาเดินทางไปที่แพทยสภา เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยถ้าใครเป็นหมอจริง ลงทะเบียนเป็นหมอ แพทย์นายแพทย์แพทย์หญิง จะต้องมีชื่ออยู่ในระบบทุกคน วันนี้ขอบพระคุณทางเลขาธิการแพทยสภาด้วยนะคะ รวมถึงคุณหมอภาสกรผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภา เห็นบอกว่าวันนี้เปิดระบบให้เราดูเลย แล้วก็ในการกรอกข้อมูลตรวจสอบเนี่ยก็เข้าไปในระบบฐานข้อมูลของแพทยสภา
มีไหม
เสิร์ชชื่อจริง นามสกุลจริงที่เขาบอกเอาไว้ ไม่มีค่ะ
เอา คุณผู้ชมฮะวันนี้แพทยสภาอมรินทร์ทีวีทุบโต๊ะข่าวเราไปหาและให้เขากรอกรายชื่อแบบนี้เลยชื่อจริงนามสกุลจริง ว่าเป็นบอกว่าเป็นบอสหมอบอสหมอแล้วก็บอกว่าแนะนำตัวเองว่าเป็นหมอเนี่ย คุณผู้ชมฮะตรวจสอบในฐานระบบข้อมูลแล้วปรากฏว่าไม่พบข้อมูลอยู่ในระบบของแพทยสภาแต่อย่างใด และถือว่าไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนเป็นนายแพทย์ในประเทศไทย ส่วนจะเป็นแพทย์จากสภาอื่นหรือไม่อันนี้ต้องไปตรวจสอบเพราะจากไหนหน่วยงานเขาบอกมีหลายสังกัดถูกไหมล่ะแต่หลักๆแล้วหลักใหญ่ใจความคนที่จบหมอมาทุกคนต้องขึ้นทะเบียนกับแพทยสภา ไม่มีฮะ ลองฟังเสียงทางด้านของนายแพทย์ภาสกรผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภาดูหน่อยฮะ
ตอนนี้ก็ในกรณีของดรท่านนี้นะครับเราก็มีการตรวจสอบในฐานข้อมูลของแพทยสภานะครับก็คือเราไม่พบนะครับในฐานข้อมูลของแพทยสภาครับ
ไม่พบ
ครับก็ต้องถือว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นนายแพทย์
เป็นแพทย์จากหน่วยอื่นอะไรเงี้ยครับ
คือจริงๆก็มันจะมีหลายสภาวิชาชีพทางการสุขภาพนะครับเดี๋ยวนี้คงต้องให้ทางผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีทางสภาอื่นที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าครับครับสำหรับคนที่จะใช้คำว่านายแพทย์หรือว่าแพทย์หญิงในประเทศไทยนะครับก็ต้องมีการสอบนะครับเพื่อขอขึ้นทะเบียนแล้วก็คนที่ผ่านแล้วก็สามารถที่จะใช้คำว่านายแพทย์หรือว่าแพทย์หญิงเนี่ยจะได้รับการขึ้นทะเบียนที่ทางแพทยสภานะครับ
ครับ ครับ
นี่ค่ะต้องขึ้นทะเบียนที่แพทยสภาคุณผู้ชมคะแต่ทีนี้มันก็มีอีกหนึ่งกรณีถ้าสมมุติคือคนที่ไม่ได้จบคณะแพทย์แต่เป็นคณะอื่นๆเช่นเทคนิคการแพทย์จริงๆก็เรียนคล้ายๆแต่ว่าไม่ได้เรียนเป็นหมอโดยตรงเรียนเทคนิคการแพทย์เรียกตัวเองว่าหมอได้ไหม ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่สภาเทคนิคการแพทย์เมื่อกี้คุณหมอลองไปตรวจสอบว่าใช่สภาอื่นไหมไปเลยค่ะสภาเทคนิคการแพทย์จุดที่2เอาชื่อไป search ในระบบเหมือนกันอันนี้ดูซิสมมุติเรียนเทคนิคการแพทย์และอาจจะเรียกตัวเองเป็นหมอเป็นหมอได้ไหมสรุปแล้วไม่มีข้อมูลในระบบอีกเหมือนกันอันนี้สภาที่2แล้วนะคะ ไม่พบข้อมูลในสภาเทคนิคการแพทย์ สักสภาที่3แล้วกัน สัตวแพทยสภา
อุ้ยรักษาสัตว์เลยนะ
เพื่อจะจบคณะสัตวแพทย์มา คุณผู้ชมคะไม่มี วันนี้สอบให้3สภาแล้วเป็นหมอที่ใดหรืออันนี้เป็นอีกหนึ่งความเป็นไปได้คือจบหมอที่เมืองนอกแต่ไม่ได้มาดำเนินการเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นหมอในไทยอ่ะ
คือคุณผู้ชมฮะต้องอธิบายแบบนี้การที่จะมาเป็นหมอเรียนแพทย์จบ
หมอที่จะปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลที่คลินิกเอกชนก็ต้องลงทะเบียนนะคะ
คือจะบอกแบบนี้จบหมอมาไม่ได้เป็นนายแพทย์เลย
ไม่ได้เป็นนายแพทย์ค่ะ
ต้องไปสอบก่อนแล้วได้ใบประกอบวิชาชีพนั่นก็คือเนี่ยไปขึ้นทะเบียนเป็นในส่วนของแพทยสภาหรือถ้าเป็นเทคนิคการแพทย์ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนเทคนิคการแพทย์เป็นหมอสัตว์ก็ต้องไปขึ้นสัตวแพทย์เป็นหมอแพทย์แผนจีน
นี่ ไม่เจอเลย
ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนที่สภาของแพทย์แผนจีนคุณผู้ชมฮะถึงจะใช้คำว่า นายแพทย์เอกลักษณ์สมมติผมจบหมอผมจบหมอผมต้องไปสอบเป็นนายแพทย์เอกลักษณ์ได้แต่ถ้าสมมติว่าคุณฝ้ายไม่ได้จบหมอ
ได้
แต่ไปใช้ว่าแพทย์หญิงธนพัฒน์อันเนี้ยผิดกฎหมายถึงแม้ว่าคุณธนพัฒน์บอกว่าอ๋อฉันจบนอกมาจากอเมริกา
จับเลย ค่ะ
แต่กลับมาประเทศไทยคุณก็ต้องมาขึ้นทะเบียนฮะคุณผู้ชมถึงจะใช้คำว่าแพทย์หญิงหรือนายแพทย์ในประเทศไทยได้
ถ้าดิฉันอ้างตัวเป็นหมอดิฉันจะเป็นหมอเถื่อนทันทีและแพทยสภาเอาผิดดิฉันได้ อันนี้ก็คือไปตรวจสอบมาให้นะคะว่าเขาเนี่ยเป็นหมอจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าไม่จริงแล้วทำไมถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงทำไมคุณต้องเอาคนที่ไม่ใช่หมอมาแสดงตัวว่าเป็นหมอมีจุดประสงค์อะไรหรือถ้าเอาขอโทษนะถ้าคุณบอสหมอเป็นหมอจริงๆอันนี้ชี้แจงได้
นี่ ครับ
อมรินทร์ทีวีจริงๆติดต่อไปแต่ว่าเขาเพิกเฉยเขาไม่ได้พูดคุยกับเราพร้อมให้ชี้แจงนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเมื่อวานนี้บอสเนี่ยบอกแล้วว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมล่าสุดมีการโพสต์เพิ่มเติมจากทางด้านเพจของบริษัทคุณผู้ชมคะชี้แจงสถานะของบอสซึ่งเป็นดาราทั้ง3คนอันนี้เขายืนยันแล้วเขาบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทนะคะ โพสต์ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ ไม่ใช่อันนี้ค่ะเอาอันนี้ลง
อันแรกก่อนเขาบอกว่ามี5คนที่เป็นกระแสหลักก่อนเอาหน้าแรกก่อนนะที่บอกว่าเป็นบอสทั้ง3คนก็คือบอสมีนบอสกันแล้วก็บอสแซมอันนี้ฮะเขาบอกคุณกันต์ กันตถาวรแล้วก็คุณแซมยุรนันท์ภมรมนตรีคุณมินพีชญาไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจลงนามตามหนังสือรับรองบริษัทและไม่ได้เป็นผู้มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทแต่อย่างใดเป็นเพียงผู้ช่วยทำการตลาดสินค้าของบริษัทจึงขอชี้แจงมาเพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน
เพราะฉะนั้น
อันนี้คือในส่วนของ3คนที่ตอนแรกมันมีข้อมูลว่าเนี่ยเป็นบอสกันบอสแซม
เป็นผอ.ใช่ไหม
เป็นผอ.แล้วก็บอสมีนเป็นผอ.ในส่วนต่างๆไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท
ช่วยทำการตลาดสินค้าส่วนอีก2ท่านค่ะคุณบอย ปกรณ์กับคุณโดมปกรณ์ลำคุณผู้ชมคะเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจลงนามตามหนังสือรับรองบริษัทไม่ได้มีชื่อถือหุ้นในบริษัทเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ทำการตลาดสินค้าจึงขอชี้แจงมาให้ทราบโดยทั่วกันเพราะฉะนั้นอันนี้ที่ฉันอิงจากสคบ.ถ้าหากว่าทั้ง5ท่านเหมือนกับรับเงินมาเป็นค่าจ้างในการมาช่วยทำการตลาดไม่ได้รับเงินในส่วนของบริษัทไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจถ้าวันนี้บริษัทผิดสมมุตินะคะในกรณีที่บริษัทเข้าข่ายความผิด ศิลปินน่าจะรอดคนดังทั้งหมดน่าจะรอดหมดในขณะเดียวกันอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของบริษัทวันนี้ประกาศยกเลิกกิจกรรมของเดือนตุลาคมทั้งหมด
ครับ
แล้วเขามีหลายงานด้วยนะช่วงปลายปีเนี่ยก็เห็นบอกประกาศยกเลิกไปหมดแล้วทั้งงานดินเนอร์ทั้งงานสัมมนาเดี๋ยวจะประกาศกิจกรรมให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคะในขณะที่ในกลุ่มไลน์เพราะว่าก่อนหน้านี้ เห็นบอกว่ามีการคุยไลน์กันเป็นกลุ่มแบบแม่โขงแม่ข่าย ตอนนี้ใครที่ อยู่ในกลุ่มผู้เสียหายอยู่ในกลุ่มที่บอกว่า จะออกมาแฉนะจะนู่นจะนี่เห็นบอกโดนเตะออกหมดแล้ว ไม่แน่ใจนี่ได้แล้วข้อมูลโดนลบสมาชิกออกหมดแล้วนะคะลบคนนั้นลบคนนี้ลบคนนู้นลบคนนี้ในขณะที่มีคนพิมพ์ข้อความคือก็ยังมีการพูดถึงเรื่องของสินค้าอะไรกันอยู่แต่ยังมีคนให้กำลังใจอยู่นะ
เออ
มีคนให้กำลังใจบอกบอสทำถูกบริษัทถูกต้องโปร่งใส ไม่มีใครทำอะไรบอสได้แน่นอนค่ะ นี่นะคะแล้วก็พูดถึงการระบบการลงทุนคือแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการลงทุนกับบริษัทถือเป็นการระดมทุนเน้น dealer เป็นหลักให้ความสำคัญกับการลง dealer เพราะลงเงินเยอะก็จะทำจริง อ๋อ เขารู้สึกว่าคนเราคุณต้องจริงจังกับธุรกิจนี้
อืม
ถ้าคุณลง 2,500 คุณไม่จริงจัง
อืม
ถ้าคุณอยากรวยจริงๆขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยคุณต้อง 250,000 มันคือการจริงจังกับการทำงาน นี่ค่ะเท่าไหร่ก็ยอมประชุมใหญ่ย่อยต่างจังหวัดไปหมดเพราะทำจริงแต่การที่แนะนำให้คนมาซื้อต่อแล้วเขาทำไม่ได้เพราะตัวเขา นั่นแหละเหมือนเขาขายของไม่ดีแล้วก็มีความคับแค้นใจอะไรต่างๆก็ให้กำลังใจบอสสู้ๆครับต้องผ่านไปให้ได้จะตั้งใจทำงานให้มากขึ้นห้ามเหนื่อยค่ะก็ยังมีกลุ่มที่เหมือนกับส่งกำลังใจให้กันอยู่ อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ